สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่เอนะครับในบทที่ ห้า การวิเคราะห์สรุปเหตุผลนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง หัวข้อใหญ่ๆ ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์เงื่อนไขทางด้านสัญลักษณ์ และการวิเคราะห์เงื่อนไขทางด้านภาษานะครับ ในคลิปแรกนี้นะครับพี่เอจะ แนะนำในเรื่องของ อาการสรุปความจาก สัญลักษณ์นะครับ ซึ่งก็จะอ้างอิงกับในเรื่องของ คณิตศาสตร์เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยนะ เป็นข้อสอบที่วัดความเข้าใจ ในด้านเหตุและผลนะ โดยใช้สัญลักษณ์มาเป็นเงื่อนไขนั่นเองนะครับ อ่ะสิ่งสิ่งสำคัญในเรื่องนี้นะครับ ก็เวลาเราจะตอบคำถามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ซึ่ง คำถามเนี่ยแต่ละปีมันก็จะไม่เหมือนกัน นะ ลักษณะของโจทย์เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้างตาม แต่ละปีแต่ละสมัยแต่ละคนที่ออกคำ ออกข้อสอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องระลึกอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเราเจอข้อสอบในลักษณะนี้คือมี สัญลักษณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยนะครับ น้องก็ต้องเอาความรู้ในเรื่องของคณิตศาสตร์มาช่วยด้วยนะครับ ในเครื่องหมายที่เราควรจะต้องรู้เลยเนี่ยก็คือ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายพื้นฐานอยู่แล้ว คิดว่าน้องๆเข้าใจอยู่แล้วนะครับ แต่พี่จะเพิ่มเครื่องหมายอีกนิดนึงนะ เพราะว่าเคยเจอในข้อสอบ ละสอบเข้าหลายๆสถาบันเหมือนกันนะครับ จะมีลักษณะประมาณนี้นะ มันจะเขียนว่า นะมากกว่า แล้วก็เขียนว่าไม่ไม่มากกว่าอย่างนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่าอ่านว่าไม่มากกว่า ถูกไหม อ่านว่าไม่มากกว่า นะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าน้องๆเจอ สัญลักษณ์ประมาณนี้ น้องๆจะต้องเปลี่ยนนะครับ เครื่องหมายให้เป็นเครื่องหมายมาตรฐาน เนี่ยตามนี้ก่อน นะครับ ตามนี้ก่อน เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงครับ ในเมื่อมันบอกว่าไม่มากกว่า มันก็แสดงว่าสามารถเปลี่ยนได้เป็น น้อยกว่าเท่ากับ อ่า อันนี้ก็ขอให้เปลี่ยนตามนี้เลยนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราเจอนะ แล้วค่อยเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร หรืออีกอันนึงนะครับ ก็จะตรงข้ามกันนั่นแหละ ก็คือจะเป็น เอ่อ อีกอันนึงคือ ไม่น้อยกว่า ลักษณะนี้ หรือ หรือถ้ามันมีเท่ากับด้วยเนี่ย เอ่อ เวลาเราเปลี่ยนก็คือไม่มีเท่ากับนะครับ อันนี้ก็ บอกน้องๆไว้ก่อนนะว่า เราก็ต้องมีความเข้าใจแล้วก็ใช้เซนส์นิดนึงประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ แต่ถ้ามันมีเครื่องหมายเท่ากับด้วย เราก็ตัดเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ทิ้งแค่นั้นเองนะครับ เพราะนั้นก่อนจะทำ ดูก่อนว่ามีไหม ถ้ามีให้เปลี่ยนนะครับ ให้เปลี่ยน นะถึงจะวิเคราะห์ได้นั่นเอง โอเคไหม เอาล่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไง ซึ่งอย่างที่บอกว่า คลิปนี้นะครับ มันเป็นคลิปที่สอนน้องๆในเรื่องของพื้นฐาน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะก็จะมี แนวข้อสอบอยู่ข้อแค่ข้อหรือสองข้อแค่นั้นในแต่ละเรื่องนะครับเพื่อให้น้องๆได้มีพื้นก่อนในการที่จะเอาไปต่อยอดในเรื่องของการทำแนว ทำข้อสอบต่างๆนะครับแต่ว่ารายละเอียดอื่นๆหรือแนวข้อสอบเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวพี่มีให้แน่นอนนะครับอยู่ในกลุ่มไลฟ์สดของเราซึ่งนะมีมีทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับก็ขอให้ติดตามกันละกันนะครับอ่ามาดูตัวอย่างนะครับนะ มีอยู่สอง นะครับสองคอลัมน์นะครับสอง อ่าสองบล็อกนั่นเองก็คือนะบล็อกแรกจะเป็น P มากกว่าเท่ากับ V แล้วก็มากกว่า S มากกว่า R แล้วดันไปน้อยกว่า E นะตัวนี้เนี่ยตัวปัญหาเลยเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับ นะอีกตัวหนึ่งเป็น อ่าเป็น D มากกว่าเท่ากับ C มากกว่า S และดันไปเท่ากับ B แล้วน้อยกว่า A อันนี้ก็ตัวปัญหาเหมือนกัน นะครับแต่ว่าข้อนี้พี่บอกเลยว่าพี่จะไม่เอายากมากหมายถึงว่าเอาให้เป็นพื้นฐานให้กับน้องๆไปก่อนนะครับไม่เอาแบบโอ้ซับซ้อนมากนะครับให้เห็นเลยว่าอ๋อเวลาทำเนี่ย เราก็ อ่าเขาเรียกอะไรดึงมาเฉพาะจุดที่เราสนใจหรือจุดที่โจทย์เขาต้องการยกตัวอย่างเช่น ข้อกอไก่เขาบอกว่าเฮ้ย P มากกว่า D จริงไหม อ่าเรามาพิสูจน์กันว่า P มากกว่า D จริงหรือไม่นะครับแต่มันดันอยู่คนละ section กันถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรอย่างแรกคือหาตัวเชื่อม นะครับซึ่งตัวเชื่อมพี่เห็นแล้วฮะ เห็น S หนึ่งตัว มีตัวเดียวด้วยแหละนะครับมี S หนึ่งตัวแสดงว่าการที่เราจะไปเปรียบเทียบว่า P มากกว่า D ได้นั้นเราต้องเปรียบเทียบเรื่องของ S ก่อนเพราะฉะนั้นนะครับ ใน part ของ part แรกเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ S มีหมดสามตัวพี่จะดึงลงมาสามตัวเลย นะครับเอาสีตามนี้เลยนะ step แรกนะครับพี่ให้ดูที่ P มากกว่าเท่ากับ V มากกว่า S ก่อน โอเคไหม จากนั้นพี่ให้ดูแล้วเอ๊ะ V มันมันเกี่ยวข้องไหม มันก็เกี่ยวหน่อยๆแต่หมายถึงว่า นะครับคือเราจะต้องยุบเครื่องหมายตัวนี้ เพื่อให้มันเหลือแค่สองตัวเพราะว่า V มันไม่เกี่ยวข้องเราต้องดึง V ออกถูกไหมครับ นะแต่ในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่า V เนี่ย อาจจะเท่ากับ P ก็ได้ หรือน้อยกับ P ก็ได้คือเป็นได้ทั้งสองอย่าง นะครับ แต่ถ้าเป็น S เนี่ยมันน้อยกว่า V ชัดเจนเลย ในเมื่อมันน้อยกว่า V ก็แสดงว่ามันน้อยกว่า P ด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพี่เลยจะยุบนะพี่ใช้คำว่ายุบเครื่องหมาย นะครับมันก็เลยจะเหลือแค่ P นะครับมากกว่า S แค่แค่นี้เอาแค่นี้เลย นะเอาแค่นี้ นะครับก็จะเสร็จแล้วในส่วนของ part แรก ในส่วนของ part ที่สอง part ที่สองทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันคือ เราก็เอา D มา มากกว่าเท่ากับ C มากกว่า S แล้วเราก็มาดูเหมือนกันว่าเฮ้ย ระหว่าง D กับ S เนี่ยมันต้องใช้เครื่องหมายอะไรซึ่งเผอิญว่ามันเป็นเครื่องหมายเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้ง่ายๆเลยว่า นะครับก็น่าจะเป็นเอ่อ D ถูกไหมครับ อ่าเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ D จะ มากกว่า S ได้เลยไม่ต้องเท่ากับนะครับไม่ต้องมีเท่ากับนะเพราะว่ามันไม่ได้เท่ากับ C อยู่แล้วถูกไหมฮะ จากตัวนี้นะพอมาเชื่อมกัน นะหรือสมมติพี่เอเลื่อนมาแล้ววางตรงกันอะ เรารู้ไหมถามว่าเรารู้ไหมว่า P กับ D ใครเยอะกว่า นะหรือมันเท่ากัน นะครับ นะต้องบอกเลยว่าข้อนี้สรุปไม่ได้ครับเพราะว่า นะ คือมันมากกว่า S จริงอันนี้มันจริงครึ่งหนึ่ง นะครับจริงครึ่งหนึ่งคือ D เนี่ยก็มากกว่า S P เนี่ยก็มากกว่า S นั่นแหละนะครับแต่มันมากกว่ากันเท่าไหร่เนี่ยเราไม่สามารถล่วงรู้ได้เพราะฉะนั้นข้อสรุปสำหรับข้อนี้คือ สรุปคือ นะ สรุปคือ ไม่แน่ชัดนะครับต้องใช้คำว่าไม่แน่ชัดเพราะจะบอกว่าใช่ก็ไม่เชิง จะบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมากกว่าเท่าไหร่สมมุติว่าถ้า S เป็นห้า นะครับ D เป็นหกก็ใช้ได้ถูกไหมอันนี้เป็นห้าแต่ P ดันเป็นเจ็ด อย่างเงี้ย P มันก็จะมากกว่า D นะครับแต่ถ้ามันสลับกัน P ดันเป็นหกนี่เป็นห้าเป็นเจ็ดเป็นห้ามันก็ได้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้หรือไม่แน่นะมันอาจจะเป็นเลขเดียวกันก็ได้ ก็ไม่มีใครล่วงรู้ถูกไหมครับเพราะมันอยู่สุดท้ายพอดีแล้วไม่มีใครเทียบแล้วเพราะฉะนั้นตอบเลยครับว่าไม่แน่ชัดนั่นเอง เนาะ อ่ะต่อไป นะขอไข่ ก็ทำคล้ายๆกัน นะมีตัว S เชื่อมอยู่แล้วนะครับแต่เขาถามหา E เพราะนั้นตัวนี้ ไม่ต้องไปยุ่งกับสีน้ำเงินเลย นะครับใช้แค่สีแดงอย่างเดียว นะพี่เอก็จะดึงเฉพาะสีแดงมานะเป็น S มากกว่า R แต่ดันเครื่องหมาย มีน้อยกว่า E เอ่อมีน้อยกว่า E ด้วยนะครับเป็นลักษณะนี้เขาถามว่า S ไม่เท่ากับไม่เท่ากับ E จริงหรือไม่ นะครับน้องๆคิดว่าไงครับ เออ เป็นไปได้ไหมว่ามันจะเท่ากัน เป็นไปได้ นะครับและแต่ว่า เอาจริงๆนะ คือเครื่องหมายเนี่ยมันผิดอยู่แล้วถูกไหม R เนี่ยมันไม่ควรจะมาอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับแต่ว่าอ้าวไม่เป็นไรคือหมายถึงว่าถ้าเกิดมันเป็นลักษณะเนี้ยหลายคนบอกว่าผมจะเดา R เป็นเลข เลขห้าได้ไหมครับได้ แล้ว S เป็นเลขหกได้ไหม ก็ได้นะ แล้ว E เป็นเลขหกได้ไหม ก็ได้อะมันก็อาจจะเท่ากันก็ได้ไหม เออ หรือ มันอาจจะไม่เท่ากัน เป็นเจ็ดกับเป็นหกได้ไหมครับ ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเรามองที่แต่ละตัวเนี่ย อ่ะมันก็ตรงเนี่ย ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าเราเจอหัวลูกศรมันย้อนแย้งกันแบบเนี้ย นะครับคำตอบที่ควรจะตอบมากที่สุดนะนะ มันไม่ควรจะสรุปอะไรได้นะครับก็ต้องตอบว่าไม่แน่ชัดเหมือนกัน คือสรุปไม่ได้ว่าจริงหรือเท็จ นะอย่าไปสรุปเลยมันไม่แน่ชัด โอเคไหมประมาณนี้นะนะครับถ้าเป็นลูกศรที่มันย้อนแย้งซึ่งกันและกันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะสรุปไม่ค่อยได้หรอกครับ เนาะอ่ะต่อไปนะครับ ข้อคอควาย นะ D มากกว่า R เอากลับมาดูที่โจทย์นิดนึง D มากกว่า R อ้าวอันนี้เชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว เชื่อมโยงกันนิดนึงละเพราะฉะนั้นดึงมาเหมือนเดิมครับ นะดึง step มาเหมือนเดิม อันแรกเอา เอา S มากกว่า R มาก่อน นะหนึ่งตัวถูกไหมครับ อีกตัวหนึ่ง เป็นเป็น D ใช่ไหม อ่าเป็น D นะครับไอตัว S มากกว่า R ไม่ต้องทำอะไรแต่ตัวที่สอง มันเป็น D อ่ามากกว่า S เลยได้ไหม ได้เพราะว่ามันมันก็คือตัวเดียวกันกับกับข้อกอไก่ถูกไหมครับเพราะนั้นเราสรุปเป็น D มากกว่า S ได้เลย อ้าวจากตัวนี้ครับ เฮ้ยจากตัวนี้ เรารู้เลยไหมอย่างนี้ นะครับเพราะว่า นะครับถ้าเกิดสมมติพี่เอเอาสองตัวนี้ มา grouping นะครับ grouping รวมกัน คนที่น้อยที่สุดคือใครตอนนี้ น้อยที่สุดน่าจะเป็น R ไหม แล้วเชื่อมด้วย S ถูกไหมครับนี่เอาตัวนี้มาก่อน เพราะว่า R เนี่ยมันน้อยกว่า S ส่วน S เนี่ยมันดันไปน้อยกว่า D เพราะฉะนั้นเอา D มาใส่ตรงนี้ น่าจะเป็นบทสรุปได้ไหมครับว่า D มากกว่า R อย่างนี้พี่เอถือว่าสรุปได้นะครับ สรุปได้ว่าเป็น จริงนั่นเองประมาณนี้เพราะฉะนั้นการที่จะสรุปได้ว่าเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับก็แสดงว่าเครื่องหมายมันไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้ แล้วเอามาต่อกันได้แบบเรียงกันได้แบบนี้ถึงจะสรุปได้ครับว่าจริงหรือไม่จริงนั่นเอง นะครับนะอ้าวมาดูข้ององู ข้ององูเหมือนกันไหมนะครับ D มากกว่า C ไหม อ่ามาดูนะครับ D กับ C อ่าอยู่ตรงนี้ครับอ่าโห จริงๆแล้วมันก็ มันก็เห็นกันอยู่แล้วเนาะ เออแต่ว่าเอาไม่เป็นไรนะครับอันนี้พี่เอามาให้ดูเฉยๆว่าการที่จะสรุปว่ามันใช่หรือไม่ใช่ให้ดูที่ตรงนี้แหละครับ นะ เพราะถ้าเกิดเราดึง นะดึงมาจากโจทย์มันจะเป็น D มากกว่าเท่ากับ C เพราะฉะนั้นข้อที่บอกว่า D มากกว่า C เฉยๆนะครับสรุปได้ไหมว่ามันจริงหรือมันเท็จ นะข้อนี้ตอบเลยครับว่ามันเป็นข้อที่มันเท็จ เพราะว่ามันถ้าเป็นจริงมันต้องเป็น คือมันต้องเป็นเครื่องหมายนี้มันต้องเท่ากันด้วยครับอย่างนี้ถือว่าเป็นเท็จครับไม่ตรงนั่นเองนะครับหรือพี่เอกลับไปที่คอควายถ้าเกิดข้อนี้สรุปว่า D น้อยกว่า R เนี่ยไอตัวเนี้ยจะเปลี่ยนจากจริงเป็นเท็จทันที แต่สรุปได้นะ คอควายเนี่ยสรุปได้ นะครับแต่ว่าจะจริงหรือเท็จก็แล้วแต่ว่าโอเคเขาให้มาตรงไหมล่ะถ้าตรงก็จริง ถ้าตัวนี้ไม่ตรงก็เท็จอะไรประมาณนี้แต่ตัวเนี้ยโอ้โหลากมาก็เห็นแล้วเครื่องหมายมัน มันผิดไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ตรงมันก็เท็จนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งของเอ่อเรื่องของ อ่าการวิเคราะห์เงื่อนไขทางสัญลักษณ์นะครับยังมีตัวอย่างอีกเยอะแยะมากมายเลยที่น้องๆควรจะต้องไปฝึกทำนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยไว้ นะได้ได้ทำเพิ่มเติมกันอีกทีนึงนะครับนะ